คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้แอดมินสีพาพี่น้องนะครับ ผมมาตามตัวเลขน้ำปูนะครับน้ำหลวงปู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่ทันได้เอ่ยชื่อเพิ่นเนาะครับเนาะ ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็ ให้3ตัวมากับผิดแค่แต้มเดียวนะครับ สองตัวเข้าอีกตัวหนึ่งผิดแค่แต้มเดียว นะครับงวดนี้ก็เลยติดใจนะครับแอดมินก็เลยติดใจ อยากได้แนวทางของเพิ่นมาให้พี่น้องได้รับชม เพื่อพี่น้องจะได้นำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในการเสี่ยงโชคลาภนะครับแอดมินก็เลยให้ น้องเขามาตามอีกนะครับน้องแอดมินเขามาตามอีกนะครับ เดี๋ยวเฮาจังค่อยเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเพิ่นสิบอกตัวใดบ่นะครับ เพราะว่างวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานั่นน่ะเฉียดฉิวเนาะพี่น้องเนาะเกือบนะครับเกือบถูกแล้ว ทั้ง3ตัวนะครับ แอดมินก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่ ดีกับพี่น้องนะครับ เป็นประโยชน์กับพี่น้องแอดมินก็เลยให้น้องนนทิยามาตาม ปู่อีกเบิ่งเทื่อหนึ่งเดี๋ยวเราไปฟังนำกันเลยครับ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดครับ
จับแมวก็บ่ได้จับเนาะปู่เนาะเพราะว่าเขาก็งวดแรกเขาก็บ่ทันคุ้นเคยหนูเนาะหนูก็เลยซื้อปลาทูมาให้
นั่นละ อืม อืม อ่า
แต่ว่าปู่ก็บ่ทันได้แนวทางปู่ก็เลยสิให้นนทิยา
อ่า
เอาปัจจัยลงใส่บาตรแล้วปู่สิจั่งสิบอกเลขท้ายตัวนั้นมันปู่สิเสี่ยงทายเบิ่งแม่นบ่ค่ะ
อืม
อันนั้นค่ะเนาะเดี๋ยวนนทิยาสิเอาปัจจัยไปใส่บาตรแล้วปู่เลาสิบอกตัวท้ายเป็น ตัวใดเนาะ
มื้ออื่นจะมาอีกวะนี่
ก็บ่มั่นใจคือกันว่าหลานสิได้มาทุกมื้อบ่เพราะมันยากไหมค่ะเลี้ยงหลานพร้อมแล้วก็หนูก็เฮ็ดแนวทางพร้อม
เออบ่ได้มากก็มันก็สิฮู้อยู่คันว่านั่นต้อง เสี่ยงมืออีกทำวัดเสี่ยงเลย เสี่ยงทำวัดไหว้พระ
ทำวัด อันหนูก็สิ ประมาณวันที่8หนูสิออกมาหาปู่อยู่วันศีลใหญ่แหมค่ะ
เออเออเออ
วันศีลใหญ่สิออกมาหาปู่อยู่แต่ว่ามื้อนี้ปู่ก็สิเบิ่งเลขท้ายให้ว่าเป็นตัวใดแม่นบ่ค่ะ
เออที่เบิ่งไว้ให้เมื่อวันที่8แม่นบ่
บ่แม่นมื้อนี้ปู่บ่เบิ่งให้หนูบ่ค่ะ
มันตาเอาโทรเบิ่งเอา เบิ่งมันตัวใด
อ๋อ
ตาบ่เห็น
อ๋อปู่ตาบ่เห็น
อืม อ้าวคันเขาสิมีโชคมีลาภให้ลูกหลานเบิ่งให้ ดึงใส่เด้อตัวใดก็ได้ให้เขาได้มาเฮ็ดมาสร้างเขาได้มากินมาทานมือศีลใหญ่มันมือ8ค่ำฮือมือเพ่งก็มือต่อไป วันที่8
หนูก็บ่ทันได้เบิ่งปฏิทินเออนี่ค่ะ อันนี้เป็นพศหนูบ่ โอ้บ่แม่นบ่แม่น
มันสิเป็นศีลเพ่งเด้ศีลเพ่งคือศีลดับเนี่ย
เบิ่งปฏิทินก่อน
เพราะว่ามือว่านมือก้อนเนี่ยมัน8ค่ำ
คืนนี้เดือนสิงหา
สิงหาวันที่หยังเนี่ย
มันเป็นแรม15ค่ำแหมปู่
นั่นแหละว่ามันสิดับ
ค่ะวันที่8นี่เป็นแรม15 ค่ำ
มันดับตัวเนี่ย
ค่ะวันที่8หนูจังสิออกมาหาปู่อีกทีนึงว่าปู่นิมิตตัวใดแล้วค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ปู่สิ เบิ่ง3ตัวท้ายของ ปัจจัย
เบิ่งแล้วก็สิเสี่ยงอีกมือ
ก็สิเสี่ยงอีกว่าสิเข้าหรือบ่เข้าแต่ว่าปู่สิให้หนูจด
มือ
ลงใส่นี่ให้ FC เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ปู่สิให้หลานหยิบออกมาบ่ค่ะ
หยิบออกเลย
เพราะว่าปู่ก็ตาบ่ดีแม่นบ่ค่ะ
ตามไว้
ปู่สิเบิ่งหรือสิให้หลานเบิ่ง
ให้วลีเบิ่ง เบิ่งแล้ว มา
เลขท้ายนี่เป็นเลข เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ คือซูมให้เบิ่ง นำกันนะคะ เป็นเลข 163 6900แม่ปู่
นั่นตัวมัน
ตัวท้ายมันคือ900
นั่นล่ะขนาดให้ก็มันบอกกะที ฟัง
ให้ก็คือตัวนั้นแม่นบ่ค่ะ
ตัวนั่นล่ะตัวศูนย์
นะคะ เป็น163 6900แต่ว่า69ออกแล้วนะปู่เนาะเหลือแต่163เหลือแต่163กับ900
อืม
ปู่สิให้หนูเขียนทั้ง3คู่หน้าทั้ง3คู่หลังค่ะ
เอาสามคู่หลัง
3คู่หน้าบ่เอาบ่3คู่หน้ามันเป็น163
เอาอันนั้นก็เอาคือกัน
อังสันเอาคือกันเนาะ
อืม
นะคะเดี๋ยวร้านติเขียนให้ FC เพิ่นเบิ่งนะคะเนาะ
อืม
ใส่ปากไปที่เก่า อันนี้163กับ900แต่ว่าปู่นี่ปู่สิเอาเลขตัวนี้นะไปเสี่ยงเบิ่งก่อนค่ะแม่นบ่
อืมอืม
หนูเข้าใจถูกบ่
เขาใจถือ
ร้านว่าปู่สิเอาตัวนี้เสี่ยงแต่ว่าวันที่8นั่นปู่จังสิให้หนู มาตามว่าปู่นิมิตฝันดีบ่
เออ
จะเข้าหรือบ่เข้าจังสิบอกอีกทีนึงแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ เพราะว่า เลขท้ายปัจจัยนั่น
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
คือ900
อืม
นะคะแต่ว่าอันนี้ตัดตัวหน้าคือ163 มันเป็น163
อืม
6900แต่ว่า69ออกแล้วก็เลยเอาแต่163กับ 900วันที่8 เป็นวันศีลใหญ่
อืม วันที่ อ่า
ปู่สิเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงแล้วนนทิยาจังสิออกมาหาปู่อีกเนาะว่าฝันดีหรือบ่ฝันดี
แม่นมามื้อวันพระมื้อวันศีลใหญ่มาทำบุญ
หรือเปลี่ยนแปลงตัวใดปู่จังสิบอก
มาทำบุญนำ
ค่ะจังมาทำบุญนำแต่ว่าปู่งวดที่ผ่านมานี่ ปู่ได้ อิหยังก่อ
2
271บ่ค่ะ
271
โอ้มันเลยออก 261ส่วนมากเลขปู่นี่
261
ปู่ฝันเอาบ่ค่ะ
ฮะ
ส่วนมากเลขปู่นี่ปู่ฝันเอาแม่นบ่ค่ะ
ฝัน
ฝันนิมิตฝัน แต้มเดียวนึงเด้เนาะปู่เนาะ
แต้มเดียว
ได้271ออก261แต่ว่างวดนี้ปู่บ่ทันได้นิมิตฝันบ่ค่ะ
มา ฮะ
งวดนี้ปู่บ่ทันนิมิตฝันแม่นบ่ แต่ว่าขอเสี่ยงตรงนี้บ่ค่ะ
นี่เด้นี่เด้ตัวนี้ มันเข้าละ
อ๋อเข้าแล้ว
900น่ะ00น่ะ
ค่ะ แต่ว่าวันที่8จังสิย้ำอีกทีหนึ่ง
ย้ำอีกทีหนึ่ง
ว่ามัน จั่งใดปู่ขอเสี่ยงก่อน
เนี่ย
เสียดายเนาะงวดที่ผ่านมานี่นนทิยาบ่ได้มาปู่ได้
แม่น
271
คันเลขหลวงพ่อนี่เนาะ สมมุติว่า มันบ่ตรงปานใดเด้บ่ตรงบ่ขึ้น
บ่ตรงปานใดเพิ่น
บ่ขึ้นก็ลง
บ่ขึ้นก็ลงจะแต้มหนึ่งบ่ค่ะ
อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะแต้มเดียว
บางครั้งก็ตรงแต่ว่าบางครั้งก็เคลื่อนแต้มหนึ่งบ่ปู่
แม่น
อ๋อผู้ซื้อเป็นเพิ่นก็วัดดวงเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
แต่ว่าปีที่แล้วได้ยินข่าวว่าเข้าหมดปีบ่ค่ะ ช่วง
โอ้ย
หนูบ่ทันเฮ็ด YouTube ไหมค่ะ ปีที่แล้ว
7 งวดซ้อนแหม
อืม
จนตาพดนี่กับอัน หยังล่ะกับ
หลานเห็นอยู่ช่วงนั้นเพิ่นเที่ยวมาหาปู่เขาไปบิณฑบาตค่ะ
ตาเป็ดน่ะ โอ้ยเป็นราชาได้แล้วนี่นะ
ส่วนมากเขาสองโตหรือสามโตค่ะปู่
ทอง
อ๋อเขาสองโตบ่บนกับล่างจั่งซี้บ่ค่ะ
บ่บนกลาง
แต่ปีที่แล้วหนูบ่ทันเฮ็ด YouTube ค่ะหนูเพิ่งมาเฮ็ดปีนี้
โอ้มาแต่ปีนี้ติ
ค่ะหัวแต่เฮ็ดปีนี้ก็เลยว่ามาหาปู่เพื่อว่ามีแนวทางเพื่อจะได้เป็นสะพานบุญให้ญาติโยมเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ
อืมอืม
แต่ว่างวดนี้ปู่บ่ทันนิมิตฝัน
ก็พังข้างไว้หา อยู่เพิ่นที่เขียน
ค่ะ
00
ค่ะ แต่ว่าปู่ขอเอาเลขไอ้ อันนี้เนาะ เลขท้ายของปัจจัยที่นนทิยาเอาใส่บาตรนี่
อืม
เอาไปเสี่ยงก่อน
อืม
ถ้าฝันดีจั่งใดก็จั่งสิ
อืม
มาเว้าให้ฟังเพราะว่านนทิยาสิมาหาปู่อีกวันที่8เด้อค่ะเด้อแต่ว่าก็บ่ได้รับปากว่าเป็นตอนบ่ายหรือตอนเช้า
อืม ตอนไหนก็ได้
ตอนใดก็ได้คันออกมานี่ปู่อยู่ตลอดแม่นบ่ค่ะ
บ่ได้ไปไส
มื้อนั้นเป็นวันศีลพอดีเด้อ
นั่นล่ะเป็นวัน
วันที่8เป็นวันพระ
อืม
เพราะว่าตอนเช้าหนูอาจจะไปธุระจั่งซี้นะคะ
อืม
นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ปู่แล้วก็ให้ เอาเป็นแนวทางไปก่อนนะคะเนาะเพราะว่าปู่แล้วก็บอกว่าเราขอเสี่ยงก่อนเราบ่ทันได้มั่นใจนะคะ วันที่8นนทิยาจังสิมาตามให้อีก นะคะ เพราะว่าเพิ่นให้นนทิยาจับปัจจัยมาใบหนึ่ง แล้วก็เอาใส่บาตรเพิ่นแล้วเพิ่นก็ให้เบิ่งตัวท้ายนะคะตัวท้ายมันคือ900นะคะอันนี้ตัวหน้านะคะตัวหน้าเป็น163ตัวท้ายคือ900อาจจะเป็นแค่แนวทางในงวดวันที่16สิงหา2564นี่นะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ